สวัสดีค่ะ แอร์สุชาวดีนะคะ วันนี้แอร์มีตัวช่วยในการลดน้ำหนักของแอร์มานำเสนอทุกคนค่ะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ เป็นตู้อบ SG นะคะ เป็นตู้อบอินฟราเรดนะคะ ซึ่งช่วยให้เราแบบ burn ไขมัน burn พลังงานไปแบบได้เยอะมากเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นไซส์ M สำหรับคนที่น้ำหนักไม่เกิน 70 กิโลกรัมนะคะ แต่ถ้าเกินกว่านี้เนี่ยก็จัดเป็นไซส์ L ไปเลยนะคะสำหรับแอร์เป็นไซส์ M มันรู้สึกว่ามันอยู่ในซอกนี้ <laughs> พอดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน เป็นไซส์ที่โอเคเลยสำหรับแอร์นะคะ ซึ่งตู้นี้นะคะก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นตัวท็อปเลยเนาะ ราคาเนี่ยก็ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลองเข้าไปเช็คดูในเว็บไซต์นะคะ การทำงานของเขาเนี่ยมันจะเป็นการทำงานที่แบบไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ง่ายมากใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนจะมีเก้าอี้ ที่แบบดูดีมากๆเลยนะคะ เป็นเก้าอี้ที่แบบมั่นคงมากๆเลย แล้วก็ ในตัวเครื่องอบนะคะ จะมี แผ่นอินฟราเรดนะคะ3ด้านนะคะ ก็คือด้านหลังนะคะ นี่ที่เคาะเนี่ยนะคะ แล้วก็ด้านข้างทั้ง2ด้านเลยค่ะ นี่ มีด้านข้าง2ด้านก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็ที่พื้นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นอินฟราเรดสำหรับเท้านะคะ ช่วยให้เท้าเราเนี่ยก็ได้รับ รังสีอินฟราเรดเหมือนกันได้รับความร้อนเหมือนกันนะคะ เข้าไปให้ทุกคนดูนะคะว่ามันใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ปึ๊บเข้าไปเลยค่ะ เราก็จะรูดซิปจากด้านในได้นะคะ มันจะมีตัวนี้ค่ะ เป็นตัวแบบว่าดันทรงของตู้นะคะ เราก็ใส่มา ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะคะ ประมาณนี้ นี่ และก็ที่ง่ายมากก็คือมีซิปตรงนี้นะคะ ให้เราแบบสามารถที่จะแบบดูหนังดู Netflix นะคะ แล้วก็เล่นมือถือได้เนาะ อันนี้นะคะเป็นรีโมทของเขานะคะ ซึ่งทำงานง่ายมากๆเลยค่ะ ปรับไป 60ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่า 60 แอร์กำลังรู้สึกดีนะคะ นี่ การทำงานของเขานะคะ เดี๋ยวเราเอามือเข้ามาข้างในเนาะ จะได้อบทั้งตัวเลยนะคะ เขาจะปล่อยรังสีอินฟราเรดเข้ามานะคะ ก็คือรังสีอินฟราเรดนะคะ สามารถที่จะส่งผ่านความร้อนผ่านผิวหนังเราไปถึงชั้นไขมันได้เลยนะคะ ซึ่งจะทำให้ชั้นไขมันของเรานะคะ แตกตัวออกมานะคะ ละลายออกมาเลยค่ะทำให้ เรารู้สึกว่าเราร้อนมาจากข้างในนะคะไม่ใช่ร้อนที่เหมือนกับอารมณ์แบบดาดผิวนะทุกคนมันจะเหมือนกับแบบว่าเราร้อนมาจากตัวเราอะค่ะร้อนมาจากข้างในจริงๆนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แอร์มากๆเลยแอร์จะอบช่วงก่อนนอนแล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะอบตอนเช้าด้วยนะคะสามารถช่วยให้แอร์แบบลดน้ำหนักได้1เดือนเนี่ยได้ถึง8กิโลกรัมเลยนะคะก็รู้สึก ว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยที่แบบช่วยแอร์ได้มากๆเลยค่ะ ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อสอบถามได้นะคะที่เว็บไซต์ของตู้อบ SG นะคะก็เข้าไปดูได้นะทั้งใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน IG นะคะรวมถึงใน Line Official ด้วยนะคะ